แม่อยู่ตรงหน้าเราพอดีเลยนะ
ค่ะ
คงจะขายดีนะเข้ามาบ่อยมากเลยช่วงนี้
ขายดีตลอดเว
สงกรานต์เนี่ยผมเห็นไหมคนซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อไปเยอะแยะเลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
ก็เป็นคนที่รักสุขภาพแล้วก็อยากจะมาบอกต่อสุขภาพดีๆให้กับพี่หม่ำแล้วก็แฟนๆรายการ
อ๋อ
ต้อนรับพี่อุมิลดาค่ะ
สวัสดีครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ราคามัน ถูกนะแล้วก็ของมีคุณภาพมันก็ขายง่ายขายคล่อง
ค่ะ ค่ะพี่หม่ำชอบไหมคะ
จะชอบกินตอนเช้า ถ้ามาทุกครั้งก็จะให้ทีละกล่องสองกล่องไปให้นะ
นี
อันนี้เอากลับป่ะใช่ไหมกลับเหมือนเดิมนี่เอากลับเหมือนเดิม
่ อ๋อ
ล่าสุดหมดหรือยังคะ
ก็ต้องให้พี่หม่ำอยู่แล้วเพราะว่าอยากให้พี่หม่ำรักแล้วก็ดูแลใส่ใจสุขภาพ
ใช่ใช่ ใช่สุขภาพเรื่องสำคัญนะเดี๋ยวนี้
สำคัญมากค่ะ
บางคนสักแต่จะทำงานทำงานทำงาน่
ใช
ไม่เคยไปหาหมอไม่หาอะไรมาบำรุงรักษาตัวเอง
ใช่ค่ะ จริงค่ะพี่หม่ำ
อันนี้เหมาะสุดแล้ว
เหมาะมากเพราะว่าเป็นรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติแล้วก็รังนกจริงๆแล้วมีประโยชน์ของรังนกเนี่ยเยอะมากแล้วดื่มง่ายทานง่าย
ผมกินสองครั้งนะกินสองเช้านะเพราะมันเยอะเกิน
ค่ะ อ๋อ มันเยอะมันเยอะ
มันเยอะก็กินครึ่งหนึ่ง
อ๋อปกติถ้าเกิดเทียบกับขวดเล็กๆทั่วไปก็ประมาณ
ปืดเดียว
ใช่อันนั้นต้องเขี่ยมกินค่อยๆกินใช่ไหมคะ
ปืดเดียวปืดเดียว
ใช่ค่ะ
ปืดเดียว
แป๊บเดียวก็หมดคือถ้าขวดเนี้ยพี่หม่ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับใครอ๋อคุณโหน่งเหรอ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
<laughs> อ๋อสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณโหน่งกับน้องบะหมี่มา
ะ อุ้ยมีเด็ก
อ๋อ
อุ้ย
น้อยมาด้วย
มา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 บะหมี่มามามา
<laughs> คือจริงๆแล้วถ้าเด็กน้อยมานอกจากพี่หม่ำกินพี่โหน่งกินได้เนี่ยให้
ครับ
ค่ะ
ลูกให้หลานกินได้นะคะ
ช่วงนี้ก็5-6 ปีมานี้ก็อยู่กับลูกกับเมียนะรักเมียเนาะ
<laughs>
ทำไมก่อนหน้านั้นไม่ทำมะหน่งวะ เนี่ยเอาไปให้เมียนะเดี๋ยวถ่ายเสร็จเอาไปให้เมียเลย เดี๋ยวคุณรู้ให้เลย
ให้ลูกให้หลานกินได้นะคะพี่โหน่งค่ะ
พิธีกรบ้านเลยนั่งเหยียดขาเลย
เอาก็สบายๆในบ้านเนี่ย
นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสิ
นะครับนั่งห้ามคุยกัน เห็นอยู่กับลูกกับเมียก็ดีใจ
นี่เลยบอลแบกของแท้ของจริงเนี่ยจะต้องมีเสียงดังป๊อกอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขามีการแบบบรรจุมาอย่างดีเลยนี่ แน่
ว้าว
นะคะแล้วก็อยากจะให้ดูเนื้อนิดนึงเนื้อเยอะมากน้องปอเปี๊ยะจ๋าเดี๋ยวระหว่างนี้นะเดี๋ยวเท
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูเนื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีแต่เนื้อเห็นไหมคะ
อุ้ยเข้มข้น
ตึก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 นี่แก้วหนึ่งเนี่ยแทบจะแบบขวดใหญ่มาก 200 ml แล้วเรากล้าบอกเลยนะคะว่าตรงนี้เราให้เนื้อที่เยอะที่สุดในท้องตลาดขออนุญาตอีกนิดนึงนี่ ดูค่ะโอ้โหเนื้อทั้งนั้นตักมาเนี่ยมีแต่เนื้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นฟินกันอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับรังนกแท้ๆวันนี้อยากจะให้ลองจริงๆนะคะอร่อยหวานน้อยไม่แสบคอนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกวัย
แต่นี่ก็ไม่ได้แบ่งขายเป็นขวดไม่ขายเป็นเซตเลย
ใช่ขายเป็นเซตเลยแล้วก็ขวดใหญ่ๆแบบนี้บางทีพี่หม่ำหรือคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยอาจจะแบบไม่เคยเจอขวดที่มันใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นขวดทั่วไป
อืม อ่า
42 ml อย่างเงี้ยก็ได้ประมาณ 4 ขวดเนี้ยพี่หม่ำเพราะอันนี้มัน
อืม อ่าใช่
200 ml แล้วก็มีเฉพาะที่นี่ด้วย
ใช่ใช่ เออ
เฉพาะที่นี่คือคุณพ่อคุณแม่หลายคนบอกว่ามีโอกาสได้ลองบอลแบกแล้วเนี่ยอยากได้ขวดใหญ่ๆไปหาซื้อที่อื่นไม่มีค่ะ
อืม
มีเฉพาะที่นี่แล้วก็ 40 ปีนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากไก่ดำสกัด นะคะซึ่งตัวนี้นะคะน้องปอเปียะค่ะพี่หม่ำค่ะก็คือเป็นรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติซึ่งแน่นอนรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติเนี่ยหลายคนจะชอบแต่ปกติแล้วราคาจะสูงค่ะเพราะว่าแน่นอนความเป็นธรรมชาติเนาะมันจะมีแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเนี่ยมันเยอะมากกว่ารังนกบ้านทั่วไปดังนั้นโดยปกติทั่วไปเนี่ยราคาจะสูงมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนก็ต้องมีสัมปทานด้วยทีนี้ในเรื่องของมาตรฐานค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยบอลแบกเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานนะคะ
ค่ะ
40 ปีอย่างที่บอกนะคะในแวดวงตรงนี้นะคะดังนั้นวันนี้เรื่องของมาตรฐานมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ GMP ฮาลาล อย.นะคะ ISO HACCP นะคะและอย่างที่บอกว่าฮาลาลเนี่ยส่วนหนึ่งคือพี่น้องชาวมุสลิม
อุ้ย
สามารถดื่มได้ทานได้ทุกเพศทุกวัยดื่มได้ทานได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะทานได้หลากหลายเมนูอย่างถ้าพี่หม่ำเองมีคุณลูกคุณหลานน้องปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยมีคุณพ่อคุณแม่หรืออูเองเนี่ยลูกชายเนี่ยหุยชอบมากคือชอบทานกับพวกแบบของหวานอาหารหวานแล้วฟินมากหรือบางทีเนี่ยแค่แช่เย็นก็อร่อยแล้วนะคะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยที่จัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ได้ไม่ใช่ของที่แบบค้างสต็อกหรืออะไรนะ
ดีอ่ะ อ๋อเหรอค่ะ อืม
กว่าจะหมดอายุที่เลงก็ได้อย่างล็อตนี้เนี่ยกว่าจะหมดในปี
ค่ะ
2027 เพราะฉะนั้นซื้อได้รีบซื้อตุนได้รีบตุนแล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะแม้ไม่ต้องแช่เย็นนะคะเพราะว่าเขาผ่านการ
โอ้เหรอ สดใหม่ ค่ะ
sterilize เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะอยากได้รังนกแท้จากถ้ำธรรมชาตินะคะมาตรฐานระดับแบบสากลเลยมาตรฐานเกรดส่งออกเลยโทรได้เลยนะคะกับโปรโมชั่นในวันนี้ค่ะ
มันไม่ใช่น้ำตาลด้วยอันมันเป็น
น้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวดนะ
สำหรับคนที่รักแล้วก็ใส่ใจสุขภาพแล้วก็อันนี้อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่หม่ำนะคะน้องปอเปี๊ยะนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าอยากมอบของขวัญนะคะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับคนที่คุณรักเลือกอะไรที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอันนี้เป็นรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติที่หมู่เกาะ
อ่า อืม
อืม
ทางตอนใต้ของประเทศไทยค่ะพี่หม่ำค่ะอันนี้เขาได้สัมปทานแล้วก็เรื่องของมาตรฐานการผลิตก็คือระดับสากลเลยไม่ว่าจะเป็นฮาลาลมีครบนะคะอย.
อ่า อืม
GMP ISO นะคะคือมีครบเลยเพราะฉะนั้นพี่หม่ำเนี่ยดื่มทุกวันดีทุกวัน
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งอาวุโสทานได้หมดกินได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดแล้วอย่างที่พี่หม่ำบอกถ้าเป็นเหมือนขวดเล็กๆกับน้องปอเปี๊ยะบางทีมันเหมือนแบบอุ๊ยปึ๊บเดียวหมด
ปืดเดียว จิบจิบเดียว
แต่อันเนี้ยต้องเคี้ยวพี่หม่ำรู้สึกไหมคะว่า
ใจ
ใช่
เนื้อมันเยอะต้องเคี้ยวแล้ววันนี้อุ้มมีโปรมาฝากด้วยย้ำเลยนะคะว่าขวด
อ้าวเลยลุย
200 ml เนี่ยมีเฉพาะที่นี่
นี่
ที่เดียวเลยนะคะ
หม่ำโต๊ะเดียวเลย
มีเฉพาะที่นี่เลยนะคะ
อืม
200 ml วันนี้ค่ะพี่หม่ำค่ะให้ยกโหลไปเลย 12 ขวดน้องปอเปี๊ยะแต่ว่ายังไม่พอขอให้พ่อจ๋าแม่จ๋าโทรให้ทัน
อืม
100 สายแรกคุณผู้ชมโทรให้ทันนะคะ
อืม
วันนี้ให้ฟรีเพิ่มเติมพี่หม่ำค่ะอีก 6 ขวดครึ่งโหล
อ่า
โอ
ทั้งหมด้โหลครึ่งนะคะ 18 ขวดด้วยกันค่ะปกติแล้วเกิดซื้อขวดเล็กๆพี่หม่ำอาจจะเคยเจอน้องปอเปี๊ยะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยเจอขวด1 8 9 10 เป็นร้อย
อ่า อืม
ค่ะ
แต่อันนี้ขวดใหญ่มาก 18 ขวดวันนี้พิเศษเฉพาะที่นี่เหลือเพียงแค่ 1,290 บาทพี่หม่ำโอเคไหมคะ
จบเลยนี่จบเลย
ราคาดีมากน้องปอเปี๊ยะค่ะและที่สำคัญเนี่ยทั้งหมดนี้ขวดใหญ่ๆเนี่ยหลายกิโลนะคะเป็น
คุ้มค่าค่ะ นั่นน่ะสิ
อืม
4กิโล 4-5 กิโลแต่วันนี้ค่ะค่าจัดส่ง200 บาทไม่ต้องออกไม่ต้องจ่าย
ไม่จ่ายด้วย
อ๋อ
จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านขออย่างเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมโทรให้ทันนะคะที่
เออ
020968777 020968777 ทั้งหมดโหลครึ่ง 18 ขวดจะส่งให้ฟรีหรือถ้าเกิดสายแน่นนะคะสามารถ add ไลน์ก็ได้ที่ @mvm1 ย้ำเบอร์กันอีกรอบนะคะเชื่อว่าหลายคนอยากกินแบบขวดใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ
ค่ะ
อืม
เนื้อเยอะๆเต็มปากเต็มคำแบบนี้นะคะวันนี้เมื่อกี้เห็นการแบบเทเนื้อไปแล้วพี่หม่ำว่าเนื้อมันเยอะ
ค่ะ
นี่ไง
จริงๆกินทุกวันจริงๆอย่างที่บอกเลยเพราะว่าการันตีด้วย40 ปีที่อยู่ในแวดวงตรงนี้นะคะจากไก่ดำสกัดสู่รังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติแล้วก็มาตรฐานต่างๆดังนั้นพี่หม่ำเอ่ยน้องปอเปี๊ยะเอ่ยหรือว่าภรรยาคุณลูกคุณหลานอย่างเงี้ยให้กินได้นะคะ
อืม ครับ อืม ส่งฟรี
นี่
ส่งฟรีด้วย
18ขวดเลย
18 ขวดขวดใหญ่ๆ
ค่ะ
โหลหนึ่งกับอีก6 แถม
ใช่
1,200เท่าไหร่นะ
1,290
อุ้ยคุ้มมาก
1,290 เอาโทรมาที่ไหน
020968777 นะคะ 020968777 อันนี้ที่พี่หม่ำชอบแล้วก็หลายๆคนชอบปูเชื่อว่าหลายคนได้ลองค่ะจะต้องชอบอย่างแน่นอนเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยเราไม่ต้องเดาอะค่ะว่าเรามอบให้ไปจะชอบหรือเปล่าเขาจะชอบหรือเปล่าอันนี้ใครดื่มใครก็ชอบนะคะใครทานใครก็ชอบแล้วก็ที่สำคัญบอลแบกมาขวดใหญ่แต่ว่าวันนี้นะคะให้จำกัดเพียงแค่100สายระหว่างพูดไปพี่หม่ำตอนนี้เหลือ47เซต
ครับ อืม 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 ครับ
อุ้ย
สุดท้าย
ตายแล้ว
อ่ะรีบโทรเลย
47 เซตสุดท้ายต้องรีบโทรเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
โปรนี้เรียกได้ว่าแบบว่ามาที่นี่อ่ะมาต้องมาโปรพิเศษนะคะ
ใช่
อืม
ปฐมฤกษ์เลยวันนี้นะคะ
กดโทร
<laughs> ค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบ
เลยกดโทรเลยเนี่ย
กดโทรไว้
02
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนเลย
02096 777 นี่
8777 ใช่
นี่
ง่าย
ย้ำโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
020968777 นะคะวันนี้สิ่งที่พี่หม่ำบอกว่าพี่หม่ำเลือกดูแลตัวเองทุกเช้า
ค่ะ
อืม
ต้องเทเดี๋ยวแก้วใหญ่เมื่อกี้ยังแบบไม่พอ
กิน
ใช
เลย
สองครั้ง่กินสองเช้า
2แก้ว 2ครั้งนะคะใช่แล้วต้องเคี้ยวด้วยอย่างนี้นะคะ2เช้าใช่ไหมคะพี่หม่ำ
สองเช้าสองเช้า ใช่ ลึดลึดเลยไม่ต้องเคี้ยว
ลึก
ลึดเลย
<laughs> นะคะเอาวันนี้ย้ำโปรกันค่ะก็คือให้โหลหนึ่งไปเลยขวดละ200 ml นะคะแล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ลองของบอลแบกเนี่ยจะรู้ว่าเนื้อรังนกเนี่ยมากที่สุดในท้องตลาดเลย 2.8% เลยค่ะพี่หม่ำวันนี้ซื้อ1โหลโทรทาน100สายแรกซึ่งตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะคะหัวตอนนี้36เซตสุดท้ายเอา
อุ้ยตายรีบโทรรีบโทร
29แล้วเร็วมากบางคนจะซื้อตุนกันไป2เซตก็ไม่ว่ากัน29เซตสุดท้ายนะคะวันนี้ให้ฟรีไปเลยอีกครึ่งโหลนะคะทั้งหมดโหลครึ่งค่ะวันนี้พิเศษเฉพาะที่นี่
ค่ะ
1,290 บาท 1,290 บาทแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักไม่น้อยนะคะปกติ
ค่ะ
4-5 กิโลเนี่ยต้องมีจ่ายค่าจัดส่ง200แต่วันนี้เฉพาะที่นี่จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านอยากทานรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาตินะคะที่เต็มอิ่มจุใจทานได้ทั้งบ้านก็ต้องบอลแบกวันนี้
อืม
020968777 020968777 จัดส่งให้ฟรีนะคะหรือว่า add ไลน์ก็ได้ที่
ค่ะ
@mvm1 พี่หม่ำเมื่อกี้พี่โหน่งทานไปแล้วนี่เปิดกันอีกรอบหนึ่งพี่หม่ำสักขวดไหมคะ
แอบดู เนี่ย อุ้ยตาย โอ้โห
น้องปอเปียะสักขวดไหมคะ
นี่ขอสักหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วเนื้อแน่นมากเลยนะคะ ต้องเคี้ยวเลย
เคี้ยวเคี้ยว
<laughs> ต้องเคี้ยวต้องเคี้ยว นี่เสียง
แต่ว่าเจ้าน่าจะเคี้ยวนานหน่อยนะคะเออคือ
สวรรค์ ฟินเลยนะคะ
<laughs> เพราะว่ามันจะหลุดช่อง
มาจริงๆแล้วเนื้อรังนกมันเยอะใช่ไหมคะพี่หม่ำเนื้อรังนกเยอะหวานน้อยไม่แสบคออร่อยมากน้องปอเปี๊ยะเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
นี่ต้องเคี้ยวจริงๆต้องเคี้ยวแล้วฟินมาก
ฟินมากเลยค่ะอร่อยไม่หวานมาก
เนาะ ไม่หวานมาก
คือเหมาะกับผู้หญิงอย่างเราด้วยนะโหแล้วความที่เป็นรังนกอะนะแล้วเป็นรังนกถ้ำธรรมชาติ
ค่ะ
มัน
แร่ธาตุก็จัดเต็มมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนื้อมันเยอะด้วย
เนื้อเยอะเนื้อเยอะมากที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะคะย้ำโปรค่ะรอบสุดท้ายตอนนี้เหลือประมาณ20กว่าเซตแล้วนะคะวันนี้ค่ะพิเศษเลยปฐมฤกษ์ที่นี่พี่หม่ำค่ะมอบโปรจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะยกโหลค่ะ12ขวดนะคะโทรให้ทันนะคะกับ24เซตสุดท้ายวันนี้นะคะให้ฟรีเพิ่มเติมไปเลยอีกครึ่งโหล6ขวดค่ะทั้งหมดนี้นะคะจะบอกว่า
โทรโทรโทร ค่ะ
1,290 บาทเท่านั้นตกเฉลี่ยต่อขวดค่ะขวดใหญ่ๆ200 ml ขวดละ72 บาทพี่หม่ำคะ
ว้าย
020968777 นะคะ 020968777 จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านหรือถ้า call center รับสายไม่ทัน add ไลน์กันก็ได้ค่ะที่ @mvm1 ฝากไว้ด้วยนะคะพี่หม่ำค่ะ
ครับ
ค่
น
เรียบร้อยนะ
ะ
ี่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครจะซื้อก็รีบซื้อถ้าตอนนี้จะโทรรีบโทรเลยตอนนี้เลยยังโทรได้อยู่ตลอดนะ
ค่ะ
โทรได้ยังโทรได้
เหลืออยู่ 20เหลือ18แล้วมั้งเหลือ18แล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดหลังรายการนี้ก็คือจะมีค่าจัดส่งพี่หม่ำ
ครับโอเคครับต้องขอบคุณคุณอู้มากนะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่หม่ำ
ขอบคุณพี่อูค่
มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ พักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามีความสนุกอีกเพียบรออยู่กับหม่ำโต๊ะเดียวจ้า